เอาละครับ
ตัวเตี้ยวของเขา
ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนาะ เหลือแหม 100 เมตรครับ โอเคนะครับเอา
ตัวเตี้ยวของเขา
ก็แหม100 เมตรก็จะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ destination แล้วนะครับเนาะ นั่นก็คือน้ำตกขุนกรณ์ สวยงาม สูงที่สุดในเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดเชียงรายนะครับ คือน้ำตกขุนกรณ์นั่นเองนะ ก็เส้นทางเดิน เอามาตามเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับ 1,200 เมตรนะครับ หรือว่า 1 กิโลกับ 200 เมตรนะฮะ เราก็มาถึง จุดหมายปลายทางนะครับ destination นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มาถึงแล้วก็รู้สึก ลมโชย เข้ามาปะทะกับใบหน้าเราอย่างเย็นสบายๆนะครับเนาะ นะฮะ นั่นก็คือน้ำตก ขุนกรณ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับเนาะ อันนี้ก็ โอเค ความพยายามของเขา ของสวหรือว่าผู้สูงวัย <laughs> อายุ60 50 60แต่ค่อยๆเดินมาก็
มาเดินก่อนนะก่อน
จนถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับเนาะ
เสียเวลาเดินแล้ว ออกไปกัน ไปกัน
เดี๋ยวเราจะไป ชมแล้วก็ถ่ายภาพกับน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ตอนนี้คุณนายปิ่นรู้สึกกระฉับกระเฉงทันทีทันใดนะครับ เห็นน้ำตกนะฮะ นะครับ ก็ จะทอดใจหลายเตื้อแล้วนะครับ ระหว่างทางนะครับ แต่ว่าต้องใจสู้ ใจแข็งนะฮะ จนมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้ว ว่า เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆกับน้ำตก ขุนกรณ์กันแล้ว เย้
ไปถ่ายน้ำตกไปงาม สม สมกับความอะไร
ครับก็มาถึงสถานีที่ 11 นะครับ สายน้ำที่ไหลเย็นตลอดทั้งปีนะฮะก็คือจุด สิ้นสุดของการเดินทางจุดนี้นะฮะ ก็คือจุดหมายปลายทางเรา ก็มาถึงที่น้ำตกขุนกรณ์แล้วนะครับ น้ำตกขุนกรณ์ก็ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ลาวฝั่งซ้ายและก็ป่าแม่กกฝั่งขวานะฮะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดเชียงรายครับผม มีความสูงที่น้ำตกลงมาถึงด้านล่าง ก็ประมาณ 70 เมตร มีต้นกำเนิดมาจากดอยเกี้ยนะครับ และก็ดอยช้าพันปี ที่ บ้านของบ้านฝั่งขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมือง เชียงรายนะฮะ แล้วก็บ้านใหม่พัฒนา
ตาน้ำน่าจะใหญ่มากเลยเนาะน้ำตกอยู่
ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับผม
อยู่แล้ว
บริเวณน้ำตกขุนกร
ตกที่รักไทยที่เชียงใหม่อะค่ะตาน้ำ
ก็มีลักษณะเป็น ภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน
แต่น้ำเยอะมากไอ้นี้ น่าจะใหญ่กว่า
เป็นสังคมพืชป่าเบญจพรรณนะครับและป่าดิบแล้งนะ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 837 เมตร มีหินต้นกำเนิดเป็นหินอัคนี ชนิดหินแกรนิต
เดี๋ยวก็มากันจบตรงนี้
นะครับ อายุยุคไซแอสซิกนะครับ หรือว่าประมาณ 251 ถึง 200 ล้านปีนะฮะ น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับน้ำมีความใสบ่มีตะกอน ในฤดูแล้งน้ำมีปริมาณลดลงอย่างให้เห็น โขดหินที่สวยงามนะครับเหมาะสำหรับใช้เป็นแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจนะ